สวัสดีครับทุกคนตอนนี้กินก็อยู่ที่สยามพารากอนนะครับผมแล้วกินก็จะมาดำน้ำกันนะครับ งงกันดิว่าดำน้ำได้ยังไงไม่ต้องงงทุกคนเพราะว่าวันนี้เนี่ยที่ Sea Life Bangkok นะครับผม aquarium ใจกลางเมืองของเราเนี่ยมีกิจกรรมให้เราดำน้ำกับปลาในแทงน้ำของที่นี่ด้วยนะครับผมก็เปิดโอกาสให้ทั้งคนที่เคยดำน้ำมาแล้วก็คนที่ไม่เคยดำน้ำมาเนี่ยสามารถมาดำน้ำที่นี่ได้นะครับผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปดูกันดีกว่า ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปเต็มตัวแล้วนะครับเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็บรีฟนิดนึงก่อนลงดำน้ำ
อันนี้ถ้าใครเคยมาเที่ยวที่ซีไลฟ์จะมีให้นั่งเรือกระจก บอกว่ามันเห็นปลาตัวใหญ่มากคุ้มค่ากับการนั่งที่นี่
โอเคถึงแล้ว เราเต็มตัวก่อน ก็เดี๋ยวเราแต่งตัวกันก่อนเมื่อกี้เขาอธิบายคร่าวๆว่าแบบเฮ้ยสระที่นี่เป็นยังไงมีน้ำทั้งหมด4ล้านลูกบาศก์ใช่ปะ4ล้านลูกบาศก์ลิตรลูกบาศก์
ไม่ต้องอธิบายหรอก
ช่างมันเถอะนั่นแหละแล้วแต่ว่าประเด็นสำคัญคือเขาบอกว่าน้ำที่จะเค็มกว่าในทะเลก็จะอาจจะดำยากกว่าลอยตัวเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยลงยากเพราะว่ามันทำให้เราลอยใช่ไหมมันเค็มมากอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่ากินจองมาเป็นรอบตอนบ่ายโมงซึ่งปกติตอนบ่ายโมงเนี่ยที่ซีไลฟ์มันจะมีโชว์ให้อาหารปลาฉลามด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเดี๋ยวรอให้เขาให้อาหารฉลามเสร็จก่อนแล้วรอทีมเขาขึ้นมาเดี๋ยวค่อยเป็นเราที่แบบลงไปต่อนะครับ
นี่นี่นี่เขาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
นี่ใส่ weight belt นะทุกคนเพราะว่าน้ำที่นี่มันเค็มมากก็ใส่ weight belt เยอะกว่าปกติเลย พร้อมนะครับพร้อมนะครับพร้อมนะครับ หนักมากเลยอยากลงน้ำแล้วเพราะมันหนัก
ตื่นเต้นอะแบบตอนแรกไม่ตื่นเต้นตอนนี้คือแบบว่าตึบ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 เลย
เจอกันครับ เห็นโบกมือ bye bye แบบนี้ใช่ไหมทุกคน จริงๆ ตอนแรกที่ลงน้ำเนี่ยคือแบบ panic มาก เพราะว่าตอนที่ลงไปเนี่ยคือแบบมีปลาตัวใหญ่นอนรออยู่ใต้เท้าเราเลยอะเห็นแล้วแบบโอ้โหโคตรกลัว panic มากๆผมหายใจเร็วมากหายใจแบบ ลนอะกลัวมากเพราะว่าไม่ได้ดำน้ำมันนานมากก็ดำไปเรื่อยก็โอเคมากขึ้นทุกคนก็ไม่ panic ไม่อะไรก็ enjoy กับการดำน้ำกับการดูปลาแล้ว จะเห็นว่าถ้าดำน้ำของพวกเราสองคนก็จะดูแปลกๆนิดนึงนะทุกคนจะว่าเฮ้ยเพราะพวกเราดำน้ำไม่เก่งก็ใช่ทุกคนแต่ว่าไอ้แทงน้ำที่นี่คือมันดำยากมากๆทุกคนมันดำยากกว่าน้ำทะเลนะว่าแบบความหนาแน่นมันเยอะกว่ามากมันเค็มกว่าเนี่ยไม่เหมือนน้ำทะเลปกติก็แบบเฮ้ยทำให้มันทรงตัวยากมากอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่าเฮ้ยในคลิปแบบว่าแอบจับหินแอบจับพื้นอะไรเงี้ยคือแบบดำยากมากจริงๆ พี่ป๊อปอายหรือว่าไดลีดของเราเนี่ยบอกว่าเฮ้ยถ้าอยากให้ปลาตัวใหญ่ๆมาใกล้เราเนี่ยอย่าหายใจถี่มากว่าฟองอากาศมันจะเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมปลามันก็จะไม่ว่ายมาหาเรามันก็จะกลัวเราอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเอาจริงๆคือพอเจอปลาใหญ่ปุ๊บมันแบบเฮ้ยมันไม่อยากหายใจอ่ะมันไม่กล้าหายใจทุกคนกลัวมากกลัวมากแบบเฮ้ยแม่งจะมาทำอะไรเราเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย อ้อย น้ำเย็นมาก หนาวครับหนาวมาก หนาวจนผมสั่นอ่ะสั่นแบบ <laughs> หนาวจริงหนาวมากๆเลยต่างครับปลา คือจริงๆปลาในตู้เห็นว่าใหญ่แล้วเนี่ยคือใหญ่มากแล้วแบบใกล้ใกล้มากๆจริงๆครับ บางจังหวะก็แบบปลามันก็ว่ายของมันอะเงยหน้าไปอ้าวอยู่บนหัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตกใจเหมือนกัน Yeah.
Diving with the shark with Papa.
Yeah, thank you. เขาบอกว่าดำน้ำในแทงแล้ว Dive with the shark.
ตอนนี้นะครับผมเราก็เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบว้าวมากๆเลยได้ดำน้ำในตู้แบบ aquarium ในแท้งปลาใหญ่ๆได้เจอปลาใหญ่มากมายแบบว่าเห็นทุก detail ใกล้ๆตาเลยได้เจอฉลามเจอโลนินเจอโลนันเจอกระเบนเจอปลาแบบหลายอย่างมากเลยครับผมทุกคน
เจอฉลามวาฬปะ
เจอฉลามวาฬฉลามวาฬไม่เจอมันจะเจอได้ยังไงฉลามวาฬมันต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรตู้ไม่ต้องแบบใหญ่มากๆเลยทุกคนแต่ว่านี้ก็ตู้ใหญ่แล้วนะแบบเห็นกระเบนแบบ marble ray แบบตัวแบบปรุบใหญ่มากอ่ะโอเคก็นั่นแหละทุกคนอยากให้ทุกคนได้มาลองกันนะครับผมใครที่อยากมาลองไม่ว่าจะเป็นแบบคนที่เคยดำน้ำมาแล้ว หรือว่าไม่เคยดำน้ำมามาลองได้หมดเลยเพราะที่นี่คือ dive lead ก็คือพี่ป๊อปอายของเราเนี่ยเขาดำที่นี่มาเป็น 10 กว่าปีแล้วไม่ต้องกลัวอะไรทุกอย่างคือ safe มากเลยครับผมทุกคนก็ดู detail ได้ทางผ่าน Facebook ของ Sea Life Bangkok นะครับผมก็เช็คคิวมาก่อนล่วงหน้าไม่งั้นเดี๋ยวมาหน้างานแล้วเต็มก็จะอดเลยนะครับผมทุกคน ก็เดี๋ยวยังไงก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กินด้วยนะครับรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมเดี๋ยวกินทิ้งไว้ในใต้คลิปนี้ให้นะครับไปละบ๊ายบาย สวัสดีครับ อุ้ยนี่
ครีบดำ
แต่นี้มันตัวเล็กอะ <laughs> บ๊ายบาย